มา ไม่ได้เล่นตั้งนาน เลเวลที่ 27 เอาบะ วันนี้จะเล่นไปเลย เล่นไปแล้วค่อยกลับมา 2-3 ดีกว่า จะได้แบบมันน่าเบื่อ ให้ได้ไลท์10 โอ้ ฉะนั้น ระวังให้ดีว่าไลท์นี่ต้อง นี่ยังอะ ชีสเหรอ เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ น้ำ ปลาเลมอน นั่นไลท์นี่บัสนละ ความเร็วอย่างเดียว งง อธิบายทำไม จะปัญหา อีบได้ สุดท้ายเอาอย่างจ๊ะ พอดีเป๊ะ จบ ก็บ่ยาก มีโฆษณาอยู่ไหม มีโฆษณาจะพอส จะบเลด เพราะโฆษณาเยอะเกิน อ่ะ มี Food Delivery อันใหม่ เกมใหม่ โผล่ขึ้นมา จะได้โมโห ลองดูบอ นี่อย่างอะ เลเวลที่ 28 ไม่เห็นเกี่ยวเลย อย่างอะ มาเข้าใจ อ่ะ เลเวล 28 ไป 28 ไปข้างหน้าแล้วนะ ไม่ซ้ำอันดับ 3 ละ ช่างมัน เลเวล 28 คือได้เงิน 300 ห้ามไหม้ แล้วก็มีเวลาจำกัด ห้ามหมดเวลา ห้ามเกินเวลา บ่ยาก อันนี้ให้เงิน 300 เนี่ย คอมโบอย่างเดียว โอ้ แต่มีเวลา 80 วินาที อ่ะ มันต้องนี่เนี่ยนิดนึง อ่ะ ขอโทษนะ วันนี้อู้เมืองอีเฮ้ย ตายละ ไม่รีบ ไม่รีบ รอให้ได้สัก ชีสถึง 3 คนเลยนี่หว่า เกินอยู่แล้ว อาหารเราดี อ๋อ อันนี้มันมี limit นี่หว่า เกิน เดี๋ยวถ้าโฆษณาจะ stop ไม่มีเฮ้ย แปลก โอเค ก็มีโฆษณาจนได้ อ่ะ ไป 29 recommend ไม่ใช้ ใช้ความสามารถ ไม่ได้จริงๆก็ใช้ ให้เสิร์ฟได้ 17 คน ทำไม มันยากตรงไหนอ่ะ โอ้โห มาเป็นแพ็กเกจ ชีสเบอร์เกอร์ 2 เบอร์เกอร์ อุ้ย อันนี้เริ่มรวนแล้วเนี่ย สบาย เลเวลแรกอยู่หรอ Achieve 5 combo นาฬิกานี่ไว้ทำไมอ่ะ Use combo extender to extend combo time อ๋อ เพื่อยืดเวลา combo allowing you get higher combos more easily เพื่อได้ combo เยอะขึ้น ก็คือทุกครั้ง combo มันจะต้องปั๊บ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 ไง โอเค แต่ไม่ใช้อ่ะ ไม่เอา ด่านที่ 30 แล้วฮะ 400 ต้องได้ 400 ห้ามทิ้งขยะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องจำเป็นต้อง recommend เหรียญเลยหรอกมัน อันนี้อยู่ละ มันได้อยู่ละ เพราะว่าหาคอมโบไง มันจะมีเวลาบังคับเหรอ ฉะนั้นก็ไม่ต้องฟัง ดูว่ามันจะสั่งอย่าง ทำไว้ เบอร์เกอร์เนี่ยเนาะ ปั๊บ ที่เหลือเสิร์ฟ ชีสเบอร์เกอร์ แล้วก็ทำรอไว้ด้วย แต่ห้ามทิ้งนะ เกินละชนะละเนี่ย
อืม อือหือ
ที่เหลือคือกำไร ให้มันครบ ปลามะนาว อ๋อตายละ โอ้ เราต้องได้3คนแต่เราเสิร์ฟช้า ไปมองเงินซะ อ่ะ ไม่เสียแต้ม
อืม
ไม่ได้โกงนะเพราะว่า มันมีตัวยืดเวลาได้จริงๆแพ้แล้วนะฮะเมื่อกี้ เบื่อโฆษณาจริงเลย อ่ะกลับมาที่27.2นะได้300ต้องได้300เหรียญ300บาท ห้ามไม่เอาไม่ยากมา300อ่ะ เตรียมไว้เลย300กับคอมโบไม่มีเวลาจำกัด เอาอย่างสั่งก็ครบ โอ้โหเบอร์เกอร์หมดเลย
อือหือ
นี่เน้น5คอมโบ ทำรอไปก่อน 4 5พอแล้วเห็นไหม4ก็โอเค ร้อย 27 3เอาให้ได้3ใช่ไหมเพื่อจะได้กุญแจ ด่านนี้400เหมือนเดิมนะฮะไม่มีอะไรพิเศษ ก็เล่น step เดิม เน้น combo เพื่อจะได้เงินโวยๆโอ้ ไม่มีปัญหาน้องไม่มีปัญหาเลย5แล้วเห็นไหม ชีสเบอร์เกอร์1ด้วย โอ้ลืมทำปลาวะ ค่อยๆ Achievement Unlock Fish Master นะครับ อ๋อ ตอนนี้เราจะต้องเอากุญแจ แต่ไม่เอา เอาให้ครบเลย 22 เพื่อเอาพลอยนะฮะ Get Light โอ้ย Light นี่อาจจะตัวช่วยนะ ดูสิมัน อ้าว ถ้าไม่ไหว ต่อไปจะใช้ตัวช่วย 28 12 ได้ Light 15 อันนี้เน้นความเร็วไม่เน้น combo กด light เนี่ยไม่งั้นเสีย point หมด สั่งอะไรทำตามนั้นเลยทันที เนี่ยเบอร์เกอร์ไป แล้วทำ spare รอไว้ อ่ะ จริงๆมันมีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือ โอ้ยจะไหม้แล้ว ตายห่าแล้ว เรียบร้อย ไม่ทัน ทิ้งได้ไหมอ่ะ ทิ้งได้ ทิ้งได้
Mhm.
ทำทันอยู่ไม่ต้องใช้ตัวช่วย29ที่2อันที่2เอง อ่ะ28ที่3เอาให้เคลียร์ ให้เสิร์ฟ26จาน มีเวลากำหนดไหมไม่มีโอ้ก็ทำไปเรื่อยๆ จะเอาเงินก็คอมโบหน่อย แต่ห้ามทิ้ง อย่างเมื่อกี้ไม่นะทิ้งไม่ได้เลยทิ้งแล้วแพ้เลย ทำปลาเผื่อไว้ จึงมีเทคนิคก็คือทำถ้าเขาออเดอร์อะไรก็ทำรอไว้อย่างเงี้ย นะฮะเนี่ยเบอร์เกอร์มา3แล้วมันจะพอดีเลย นะทำ1เขาสั่งอะไร ทำรอ อย่างเงี้ยเบอร์เกอร์สั่งนี่ครบ5แล้วก็ส่ง นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะฮะต้องฝึกสมาธิหน่อย2คนเอง ครบ นะฮะ28ครบละอ่ะมา29ด่านที่2ต้องได้36จานห้ามทิ้งโอเค เหมือนเดิมถ้าอย่างนี้ไม่ต้องห่วงเลย ทำไม่ต้องรีบอ่ะ ได้16จานไม่มีเวลาซะหน่อย แต่ระวังอ่ะทำไม่ทันแล้วไปกดผิดลบทิ้งแล้วก็จบเกม ทำรอไว้เลย เฮ้ยผิด ระวังไหม้นะเดี๋ยวไม่ทัน ตายละไหม้แน่เลย อีทันอยู่ เกือบไม่ทันแล้ว โอเค จบ ได้กุญแจนะฮะ ได้พลอย ได้เพชร คูณ5 Food Delivery We need more gas อ๋อ <coughs> เกมนี้จะดำเนินถ้าเราเก็บแก๊สเยอะนั่นเองก็ไม่ได้ทำอะไร ก็เล่นปกตินะฮะ แก๊สเยอะก็จะรันไป ทำตามเป้านั่นแหละ เอา 32 เอา 29 ให้หมดครบเลย เอาอีกแล้วมาแล้วกดไลค์ 20 นะ ฉะนั้นเช็คให้ดี กดไลค์ ห้ามอาหารไหม้ด้วย ฉะนั้น concentrate แต่ทิ้งอาหารได้ ไม่มีเวลาพูดเลยฮะ โห โอ้โห ได้มา โอเคทัน เฮ้ยเกือบ เกือบตาย ต่อไปครับ30/2ได้ไลท์21เฮ้ยจะได้หรือเปล่าเนี่ยอ้าว ยากกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วนะเร็วเกิน ห้ามอาหารไหม้ด้วย เลินเล่อไม่ได้แต่ทิ้งได้ครับไม่เป็นไรใกล้ไหม้ก็ทิ้งไปเลย
อืม อือหือ อือหือ
ดูไม่พูดไม่จาเลยครับตอนนี้ ทันไหมฮะโอเคเกินอยู่ อู้ ถ้ากดไลค์เนี่ยมันจะต้องอย่างเงี้ยสมาธิมากๆเลยไม่คุยเลย <laughs> อ่ะ next อ่ะเปิดได้แล้วฮะกุญแจแต่ว่าขอเคลียร์30ไม่ครบ3ไปเลย อันนี้เสิร์ฟ32จานไม่เป็นไร ไม่มีเวลาจำกัดนะฮะทำไปเรื่อยๆเอาเก็บเงินไว้เผื่อซื้ออุปกรณ์หรูๆใหม่ๆดูช่องว่างขวาสุดดิเห็นไหมฮะกับช่องบนเนยเนี่ยน่าจะมีอุปกรณ์ให้วางอีกนะฮะ ก็เก็บตังค์ไว้ก่อน
อือหือ อืม
ไม่ได้ทำอย่างเงี้ยเสียเลย โอ้ยมัวแต่เก็บคอมโบทำช้า ตายละ เสร็จเลยหรือเปล่า เกี่ยวไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับ คนเกือบโกรธเกือบกลับไปแล้วเมื่อกี้ ครบ3แล้วนะฮะ โอเคครับครบ30ละแล้วก็เปิดกล่อง 8/8 ได้8กุญแจ8ดอกโอ้โห ได้พลอย39เลยนะฮะ39อัน แล้วก็เปิดด่านใหม่นะครับ ด่านที่31นะฮะ แต่ว่า ขอเก็บไว้ก่อนดีกว่าไหมนะครับเพราะว่า ไว้เล่นครั้งหน้านะครับวันนี้27ถึง30นะครับครบทั้ง3เลเวลเลยนะฮะ จะไป31ถึงเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็40นี่น่าจะเปิดด่านใหม่ละนะฮะอันนี้หรือว่านี่ยังไม่ถึงนี่ยังเป็นด่านเก่าแหละนะฮะอาจจะมีอุปกรณ์เพิ่มไหมลองดูที่ครัวซิ มีอัปเกรด นั่นไง เนยยังไม่ได้ซื้ออ้าวแต่เนี่ยฮะซุปอะไรก็ไม่รู้ นี่เนยเป็นชีสสุดยอด นะฮะ เดี๋ยวลองดูสักตาหนึ่งนะของใหม่เป็นไง นะฮะ300นะฮะ นี่ไงน้ำซุปใหม่ โหเมื่อกี้ก็เหนื่อยอยู่แล้วนะ นะฮะ โอ้โหซุปช้ามากเลย นะฮะ โอ้ซุปช้านะเดี๋ยวลืมกดดูดิ เนี่ย โหก็จะได้อันหนึ่ง นะ อัปเดตแน่นอนครับ อย่างนี้ เพื่อความไว เพราะความไวเป็นเรื่องของปีศาจ นะ เนี่ยเห็นไหม แล้วดูคนอื่นมาสั่งก็รออีก นานนานนาน ดีนะเรามีเงินอัปเกรดเลยแหมไม่ต้องรอแล้ว ครบพอดี โอเค รู้แล้วมันคืออะไรก็อัปเดตเลย นะฮะ มาดูสิ ตังมีตั้งโห 15,000 สบาย อัพให้หมดหมด ทีนี้จะทำให้เร็วขึ้นนะ จาก เหลือ3 วินาที จาก5วินาทีเหลือ3วินาที สะใจ แล้วยังไง คืออะไรอะ ราคาจะแพงขึ้น อ๋อ แล้วอันนี้ก็คือ กดทีได้3อันเลยนะครับ ไม่ต้องรอแบบทีละอันเหมือนเมื่อกี้ละ โอเคครับ ก็ยังมีอีกอุปกรณ์อีกอันหนึ่งนะที่ยังล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะ ได้36คืออะไรก็เดี๋ยวค่อยดูกันว่าคืออะไรนะฮะ โอเค นะฮะ ลองดูไหม ดูสักหน่อยอ่ะ31นะ แม่มันอยากเล่นวะ เล่นต่อไปเลย เนี่ยดู โหมาทีเดียว3อันเลยฮะ อย่าให้คนโกรธนะ คนโกรธแล้วจบนะ อันนี้ไม่ต่างอะไรกับกดไลค์นะ แต่กดไลค์มันครึ่งหนึ่งไง ก็หมดสิทธิ์แล้ว แต่นี่คือโกรธคือหมดแม็กก็คือโกรธกลับไปเลยอะ งอนตุ๊บป่องไปเลย นะฮะ โอเค ชีวิตง่ายขึ้นครับ อัปเดตแล้ว โอ้ย และอีน้ำซุปไม่มีใครสั่งเลยเหรอ ฉันอุตส่าห์ซื้ออัปเดตมาเนี่ย เอาตลก ได้กุญแจเลยนะฮะ โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่า นะครับ ไว้พอแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวลองดูซิว่ามี อะไร collect ด้านซ้าย collect เก็บไว้ นะฮะ แล้วเช็ค list อ๋อ ได้รางวัล complete นะ มีอีกไหม กล่องจดหมายอะไรเนี่ย ไม่ subscribe หรอก เกมโฆษณาเยอะขนาดนี้ อ๋อ mushroom soup อ๋อ เป็นซุปเห็ด โอเค ถ้วยรางวัล รางวัลอะไรฮะ Take reward อ๋อ someone likes you มีอีกไหมอ๋อ มีอีก Sandwich Master อ๋อ มันไม่อยู่ทีเดียวกันเลยล่ะ มีไหมไม่มีแล้วมั้ง อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วครับ วันนี้เพียงเท่านี้ ถึงวันนี้เล่นถึง 31/2 นะฮะ เพลินไปหน่อย ตอนแรกตั้งใจว่าเล่น 31 ครบ 3 นะฮะ เวลาเขียนคลิปจะได้ง่ายๆนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ rjojo ลาไปก่อน บ๊ายบายครับเด็กๆ